อีกหนึ่ง skin ที่ผมรอมานานหลังจากที่ผมเห็นมาสักพักแล้วนะครับนี่ครับ Texture Pack คอดาซอรัสใช่ไหม โคดาซอรัสอะไรอย่างงี้ป่ะเอ้ยโคตรเท่เลยก็เรียกว่าเป็น skin ไดโนเสาร์นะครับผมเป็น skin ที่ผมเห็นมาสักพักใหญ่ๆแล้วตั้งแต่ก่อนจะเข้าซีซั่น3ครับบอกเลยว่าตอนนี้มาแล้วโคตรเท่เลยครับสวยขนาดนี้ไม่จัดได้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและตอนซื้อนะครับอย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS เพื่อรับส่วนลดถึง 3% ลดสูงสุดถึง50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและทาง Termcodegame ก็รับเติมในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile ด้วยนะครับแถมเป็นโปรโมชั่นลดแรงครับจัดหนักจัดเต็มถึง 40% กันเลยทีเดียวใครที่อยากเติม Warzone Mobile นึกถึง Termcodegame ได้เลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ skin นี้ครับมีชื่อว่า Sickle นะครับผมเป็น skin ไดโนเสาร์นะฮะก็เรียกได้ว่าโคตรเท่เลยครับมาดู detail ตัวละครกันหน่อย นี่ฮะโอ้โหดูดิอย่างสวยเป็นแบบเกล็ดเลยนะเป็นเกล็ดเลยนะน่าจะเป็นแบบอะไรนะแรปเตอร์นะฮะ และข้างหลังมีแบบมีน้องเลย <laughs> มีน้องด้วยอ่ะ เรียกว่าเหมือนเป็นอะไรเป็นลูกป่ะ มีน้องอยู่ข้างหลังนะครับผม แบบลายสวยมากครับแล้วแบบดูดีดูไม่ใช่หน้ากากอ่ะดูเท่มากฮะปืนครับไดนาไมต์ครับเป็นในส่วนของปืน TAQ Eradicator ครับบอกเลยว่าสวยมากอ่ะดูดิ ดูตัวปืนนี่ครับ มีเป็นขนตรงนี้ด้วยนะฮะแม่ <laughs> อย่างเท่เลยครับ เอฟเฟกต์ปืนล่ะเป็นยังไงครับขอดูหน่อยยิงโอ้โหยิงแล้วมีรอยเขี้ยวฮะแล้วพอฆ่าได้จะมีเหมือนเป็นลูกตาขึ้นมาครับดูดิ ว้าอย่างเท่อีกหนึ่งกระบอกครับ Haymaker ลูกซองกันอีกแล้วครับ Pack Leader นะครับผม ไหนดูหน่อยสิ เนี่ยใส่กระสุนมาเป็น20นัดอ้าวเป็นกระสุนไฟด้วยอ๋ออย่างนี้ดีครับอย่างนี้ดีเลย หมอเป็นลายเลยครับ โหสวยจัดๆเลยอะ ดูดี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 เครื่องรางอาวุธครับไดโนพอดที่ห้อยหลังตัวละครเรานะฮะนามบัตรครับสัญชาตญาณดิบ โคตรเท่เลยอ่ะอันนี้โคตรเท่รูปลอกใหญ่ครับโทสะแรปเตอร์เห็นไหมเป็นแรปเตอร์จริงๆนะฮะโห โคตรเดือดวงจรชีวิตครับเหรียญตาอ๋อเป็นเหมือนพกลูกไปด้วยใช่ไหมสะพายลูกไปด้วยครับแล้วก็กลายแบบเติบโตเฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะเป็นไดโนเสาร์ผสมคนนะฮะไม่จัดได้ไงเลยครับมาครับผมว่าเราจัด skin มาเรียบร้อยแล้วครับบอกเลยว่า โคตรเท่เลยครับมาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างครับนี่ครับตัวลูกซองครับ Haymaker เป็นกระสุนไฟนะครับแม่มีลายแบบเป็นเกล็ดเลยนะ สวยมากครับ ไหนยิงดูสิ ว้าว โอ้อาจจะมีรอยแบบรอยข่วนนะรอยกรงเล็บนะฮะ ดูดีอยู่แต่เป็นกระสุนลูกซองไฟนะฮะ อีกหนึ่งกระบอกครับนี่เลยฮะไดนาไมต์ครับผมนี่ฮะโหปืนสวยมากดูดิ โคตรสวยมันแบบมีความเป็นสีทองทองนะฮะทองทองแดงแดง ว้าว ว้าวโคตรเท่เลยครับ โอ้เป็นรอยเล็บทุกเม็ด ว้าว ยิงแล้วแบบ มีประกายไฟ แต่งแบบนิ่งอยู่นะฮะ สุดยอดครับโคตรเท่เลยครับไปลุยในเกมกันดีกว่าครับผม
Survive and your team can redeploy.
มาครับผมลุยกันครับ
Eliminate targets to bring them back faster.
Resurgence ครับเกมแรกของเราเหมือนเดิม Let's go มีคนนะดิพี่ชาย ไปไหนอะเพื่อน โอ เค
Mark remaining operators from that squad.
น่าจะมีคนอีกนะ
Hunt them down. Another squad engaging those drones.
ขวา มีฮะ โอเคครับ
Expect contact.
ล้มไปหนึ่งแล้วอะโอเคล้มสองสวยมากครับ แล้ว loadout มาแล้วครับผมรอบนี้มาฮะลูกซอง กับตัว TAQ นะ
Reinforcements inbound.
มีคนมาหรือเปล่าเมื่อกี้ มีรถมาว่ะ What เมื่อกี้อะไรวะน่ะ <laughs> ทำไมมันขึ้นอย่างนั้นน่ะ
Box is secured. One
น่ามีคนครับ
squad outside the safe zone.
ตายครับไม่เหียเป็นรอยแบบ รอยฟาดฟัน มีศัตรูอีกนะเยอะอยู่แถวนี้ มีตัวมาข้างหน้าฮะ โอ้ไม่ไหวลูกซองไฟก็ต้องใกล้กว่านี้ครับ เหมือนเพื่อโดนศัตรูยิงครับข้างบน ผมมาแล้ว แรปเตอร์ตัวนี้มาแล้วจ้า
Gas is closing in.
ยิงกันเพื่อนนั่นแหละล้มไป กดค้างไปฮะโยนแฟบหนึ่งทีเอาเลยเพื่อนโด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 นระยะนี้ลูกซองไฟลูกซองไฟแล้วตายเลยว่ะ
Enemy destroyed.
สวยอยู่สวยอยู่ โอ้มีใครเขาเปิดพัดลมมาด้วยป่ะน่ะ โหระยะนี้ เขายิงกันนะดิ ยิงด้วยดิเพื่อนเกือบล้มแล้วน่ะ ขวาเล็งมาฮะตัวนี้เลยเพื่อน ตัวเดิมเลยพี่ชาย ไปไหนครับ สวย บังอาจบังอาจเดี๋ยวบังอาจกับพวกผม ข้างล่างมีตู้ ยิงนะครับเพื่อนโอ้ระเบิดหน่อยไหม นี่ไงเต็มเทคไป ไม่ทันถ้าเมื่อกี้โยนไปก่อนน่าจะได้นะ ตัดสินใจช้าไปหน่อยฮะ ว่าไงครับ โอมลงแอร์ตายดิลงข้างล่างนี่ครับ <laughs> บนมีคนนะดิ ดาวครับสวยมาก ดาวเหรอดาวเหรอ มีหน้ากากให้ด้วยถือว่าโอเคครับ ข้างหน้ามีตู้ ล้มหนึ่งก่อน ล้มอีกหนึ่งสวยมาก โอเคซื้อเพื่อนป่ะ เขาด่าเขารออะไรอยู่วะ <laughs> สวัสดีครับ สวยครับ10 คน reload นอกมีคนอยู่ มาแน่มาแน่เชื่อผม ล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่ง reload ใส่กอก่อนใส่กอก่อน โอเค ใส่กอใหม่ สวัสดีเพื่อนนั่นแหละ ถือว่าสวยอยู่ลูกซองไฟ
Gas is closing in.
ตรงนี้น่าจะมีคนหรือเปล่าผมกดระเบิดไว้ก่อน
The safe zone is far from your location.
ไปเพื่อน
Get moving, pronto.
ช่วยกันหน่อย ว่าไงครับ ลูกซองไฟ ล้มไปหนึ่งแล้วเมื่อกี้ระเบิดลง ได้เปล่าเหลือกี่ตัว สี่เฮ้ยเหลือตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว ชุบปะเฮ้ยระเบิดลง ได้ปะได้ปะ เพื่อนชุบกันอยู่เดี๋ยวบอกนะว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> เอาอีกคนหนึ่งล้มไปแล้ว เพื่อนไม่เห็นเอาแล้วโดนมาตายให้เรียบร้อย
Only 5 remain.
<laughs> อันดับ 2ครับโอ้เศร้าเลย
You were close.
แม่
They hit us hard that time.
ลงมาก็มาเจอตี้นี้ครับแต่ เมื่อกี้เสียดายครับเขายิงผมล้มไปก่อน
Supply boxes marked.
มาผมลุยกันต่อในเกมที่ 2ครับ
Secure those locations.
กับในส่วนของ skin แรปเตอร์ แล้วเจอปืนเลยว่ะ ว่าโอเคอยู่มีคนลงมา อย่าเพื่อนอย่า จะชาร์จปะล่าจะชาร์จปะล่า
Confirmed.
จะชาร์จปะล่าไงล่ะ เอฟเฟกต์คนลิงหลังมา
Located the rest of them.
ว่าไงครับว่าไงครับผมนอนรอก่อนผมนอนรอก่อน ไปฮะลูกซองมา ไปไหนอะเพื่อน ล้มไปดิครับ
Squad mates back on.
นั่นใครเขานอนอยู่ ล้มดิครับ
Good work.
นู่นตัวหนึ่ง เกือบล้ม reload ดักรออยู่ครับเพื่อนผม ดักรออยู่
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
โอเค
You've got reinforcements inbound.
อ้าว เจอตรงนี้พอดีเลยครับขอบคุณครับ
Remaining operators from that squad.
โอเค กระสุนหมดพอดีเลย
Them down.
<laughs> กระสุนหมดพอดีเลย ประตูครับ นัดเดียวเพื่อน สวยครับแล้วซ้ำเลยฮะเรียบร้อยครับ มีคนลงมา นัดเดียว
Only 25 remain.
เสียดายนัดเดียวเองเมื่อกี้ ข้างบนคือเยอะมาก แล้วเราสแกนไม่หยุดอะดิไปไหนเพื่อน ยิงไปก่อนไม่ล้มด้วยดิ ระเบิดไป ไม่ต้องไม่ต้อง
All bounty targets destroyed.
reload ก่อน โอเคสวย
Target down.
เราเขาจะสูงกว่าครับเรา สูงกว่าครับ
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
ได้อยู่
Be advised, resurgence is no longer active.
ติดอะไรนี่
This is for keeps.
เพื่อเราคิวได้ปะ เอาให้ตายล้มไปอีกหนึ่ง เซมเทคไปหนึ่ง
Your squad mate's back on station.
บึ้ม ไม่ตาย
Good work.
ไม่ตายก็ลงไปหาดิครับเอาตายแล้วโอเค ประตู ซ้ำให้ตายเรียกว่าปาดลูกตาครับเมื่อกี้ สวยอยู่ สแกนฮะ สแกนคนก่อนแล้วโอ้โหเพื่อนเยอะมาก โอ้โห
Gas is moving.
เป็นมุมที่ไม่น่าเล่นจัดๆ ยิงไปไม่ ตายแต่วง
All right, your squad's in the safe zone.
นี่คือเรารอดอยู่นะ ศัตรูอยู่ข้างล่างเยอะมากครับผมว่าเขาโดดข้างล่าง
9 left. Keep the pressure on.
วงบีบไปทางนู้นเอ้ยเราได้เปรียบเราได้เปรียบครับเราได้เปรียบอยู่ มีคนชุบว่ะ เฮ้ยเพื่อนเราไปลุยเขาเฉยเลย
You're losing ground. Move it. Safe zone's a ways out. You need to get moving.
เฮ้ยเพื่อนฆ่าได้อีกหนึ่ง
All bounty targets destroyed.
มีคนเล็งผมมา
Hell of a job.
โดดมา เต็ม
Enemies dropping in. Bounty targets identified.
ตูลงมาเพื่อน ก่อแตกวะน่าจะก่อแตกอยู่ แต่เพื่อนขึ้นมาไม่ได้ดิ อ้าวตายไปหนึ่งฮะตายได้ไงวะ ฮะตรงกี้ตายได้ไง เฉียวๆไปอะนะ ตัวอยู่ข้างล่างแน่นอนครับ
Only 4 left.
เพื่อนเราเก็บว่ะเหลือกี่คน2ตัวฮะ ศัตรูอยู่ข้างหน้าครับ2ตัว
Finish your mission. Take them down.
โอเค มาผมกดของลงไว้เลยมาดิ มีตัวลงมาละ ยิงไปหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
Primary objective complete.
ยิงไปครับเพื่อนนั่นแหละฮะ สวยมากเอาให้ตาย very good ครับแชมป์ครับผม
That's how it's done.
ไง ก็เดือดอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ลูกซองดีฮะปืนผมว่าน่าต้องไปเปลี่ยน scope หน่อยแต่ถือว่าโอเคใช้ได้ครับเมื่อกี้ นี่เลยฮะเพื่อนเราเจอลูกซองไฟมามองไม่เห็นนะแล้วเพื่อนเราก็จัดการให้ สวยงามครับผม
Enemy reinforcements are streaming in.
นี่ครับ งอแรปเตอร์โคตรเท่เลย
Let's get you back.
ผมได้อะไรฮะสอดแนมว่ะไง เขาเรียกว่าแรปเตอร์สายสอดแนมครับผมเดี๋ยวเราไปลุยในส่วนของ Plunder มาดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนของแต่งปืนด้วยนะฮะ <laughs> เพราะว่าเล่น Plunder ต้องปรับแต่งนิดนึง ตัวปืนแต่งมานะครับเอาเลเซอร์ออกเปลี่ยน scope เป็น Eagle Eye ครับแล้วก็เพิ่มกระบอก ความยาวของปืนไปทำให้ยิงได้ไกลขึ้นนะครับผมที่เหลือผมก็ไม่แต่งอะไรฮะเน้นเดิมๆเน้นเดิมๆส่วนตัว Haymaker เนี่ยสำหรับผมเท่าที่ผมดูก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนนะเพราะ magazine ก็เป็น magazine สูงสุดอยู่แล้วอันนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ ไปครับผมลุยกันฮะ Plunder ครับโดดเข้ามาละเพื่อนบอกอยากทำ quest นี่หว่าได้ ตามใจเพื่อนนะ ตามไปตูลงมา สวัสดีครับเพื่อน ทันกระเนตไประยะนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะ
Contract complete.
ไปไหนอะเอาโดดลงโดดลงตาม ไปไหนอะเพื่อน มา โอเค นี่แน่ <laughs> โอเค ขอ finish หน่อย finish หน่อย หักคอซะ ไม่มีท่า finish นะฮะตัวนี้ <laughs> เอาท่าอื่นมาแล้วเพื่อนเราโดนนะดิ มีตัวหลายตัวเลยโอ้โหตรงนู้นก็มีโอ้มีหลายทางจัดมีหลายทางจัด เดี๋ยว หลายทางหลายทางหลายทางครับ ได้ไปตัวหนึ่ง ซ้ายก็มี ได้แล้วเพื่อนสวยมาก ตรงนู้นมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตี้หนึ่ง ว่าไงครับ ว่าไงครับ สวย reload เพื่อนเราตายเพื่อนเราตาย sniper เล็งมา ความไปก่อน flash stun grenade ไปแฟดต่อ โดนป่ะ แล้วโผล่พอดีอย่างนี้สวยพอดีนัดสุดท้ายฮะ ตายป่ะน่าจะตายมีอีกป่ะ หมดแล้วฮะ very good sniper ยิงมาจากข้างบน ตายครับ เดือดจัด sniper จากข้างบนยิงมาอีกโอ้โหหลายทางจังวะไม่เห็นผมวะ ไม่เห็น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 จริงๆด้วย <laughs> แต่ถ้าขึ้นสลิงไปน่าได้ยินไหมปั๊บมาแล้ว อุ้ย โอเคขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย นี่หักคอไงล่ะเป็นไดโนเสาร์หักคอได้นะครับ เอาศัตรูมาพอดีเลย โอ้โหกำลังมาเก็บ quest นะดิเพื่อน สุดยอด เก็บปุ๊บได้ใช้ปั๊บนะฮะ reload มา มีตัวจะดันมาเปล่า โอเคมีเปล่า ไปก่อน มีตัวดันมา มันวิ่งตามมาวิ่งตามมาเพื่อน ไปไหนครับ เอาไงครับ movement ผมดีกว่าว่ะพี่ชายโทษที ว่างขนาดยิงฮอเล่นอ่ะฮอล่วงละมา ล่วงไหนเพื่อน ของลงมาไม่ทันแล้วของไม่ตกข้างบนโอเค <laughs> มาลุยกันต่อในเกมที่2ครับรอบนี้ได้แชมป์ด้วยฮะ มา let's go ลุยกันต่อครับ ดูเดือดอยู่ถือว่าปืนดีปืนดี มาผมลุยต่อเกมที่2ครับกับ Plunder ครับ รอบนี้น่าจะได้ยิงแล้วฮะโอ้โหดูจากจำนวนคนที่ลง ไม่ต้องห่วงครับไม่ได้ยิงให้ตบเลยฮะ <laughs> มาตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกก่อนเลย ระเบิดไปเพื่อนให้ บึ้มไปหนึ่งไม่มีเกาะด้วย โอเคแต่ข้างบนน่ะเพียบเลยฮะได้ยินจากเสียงนะ สวัสดีครับ ระยะนี้ลูกซองกินขาดนะผม ยิงตัวนี้ก่อนครับได้ตัวหนึ่ง ข้างหลังมันยิงมาดิโอ้ไม่ใช่ข้างหลังข้างหน้าโอ้โหหลายตัวจัดเลยเว้ย <laughs> โผล่แล้วเพื่อน นั่นแหละฮะ แฟดไปก่อนหนึ่งที
Enemies dropping into the AO.
ไม่โดนปาระเบิดใส่ดิครับรออะไรล่ะฮะ บึ้มไปอีกหนึ่ง โดดใส่เลยละกัน อะไรครับเพื่อน เรียบร้อย มีคนลงมา โอเคตายหนึ่ง reload ก่อน sniper KIA ข้างบนมีคนนะตรงนู้นก็มีคน ข้างหลังก็มีคนโอ้เยอะหมดเลยเว้ย เอาเพื่อนกันเองโอเค ตัวข้างบนตัวหนึ่ง ไม่ใช่ตัวหนึ่งอะเยอะจัดเลย ยิงหมดฮะโอเคสวยอยู่โดนติดนะ เอาพี่ชายมาจากไหนอะ <laughs> น่าจะขึ้นไปช่วยตี้เดียวกันปะเออตี้เขานี่หว่า โอ้เมื่อกี้ถ้าผมถือลูกซองน่าจะชนะนะ <laughs> มีคนขึ้นนะดิครับ สวัสดีเพื่อน โอเคตาย สวยอยู่มีคนลงมา มีคนโดดลงมาไม่เอา ระยะนี้ลูกซองไฟกินขาดครับโอเคมีตัวขึ้นมาละ ยิงไปก่อนหนึ่ง reload อย่ายิงผมผมแหลก ตัวข้างหน้า โดนไหมเอาโดน
Won't happen again.
เฮ้ยฆ่าได้แล้วปลดล็อกครับปลดล็อกเซิร์ฟ <laughs> ใช่เหรอแต่ผมลงมาหาเขาหน่อยไงตรงนี้โอ้ยวิ่งแล้ว warp โอเค
Supply crates are in stock.
โอ้ได้อยู่อะไรวะเนี่ย <laughs> เอาออกจากเกมเหรอนะหรือไง เพื่อเราโดน ตรงนู้นตัวหนึ่ง โอ้โหโอ้ <laughs> นี่ผมไม่ได้ปรับคลิปแกล้งอะไรทุกคนนะอันนี้เหมือนเซิร์ฟมัน lag จริงๆครับข้างหน้ามีตู โอ้ <laughs> หายแล้วหรือเปล่า ไม่รู้แต่มีศัตรูลงมา โอเค นี่เนี่ยปลาใส่หน้าเลย บึ้มไปอีกหนึ่ง เหมือนจะยังไม่หายนะ แต่เหมือนมีตูขึ้นมาด้วยนะ ระเบิดโอ้ my god โว้ RPG ยิงมาเหรอ โว้เกินไปอันนี้เกินไปตายไหมตายโอเค <laughs> เมื่อกี้เขายิง RPG ใส่ผมแล้วครับโอ้สุดยอดนี่หนังสงคราม เฮ้ยเพื่อนเราโดนอีกแล้ว เราไปหาเพื่อน ได้เปล่า แต่ผมได้แน่นอนแหละไม่ต้องห่วงเรียบร้อยฮะ มีคนด้วยตรงนู้น เอาไปเลยเพื่อน mortar support ไป ลงข้างล่างแหละมา ล้มไปหนึ่ง ไม่ต้องชุบเพื่อนไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบโอเคสวย น่าจะเคลียร์หมดโอเคฮะแถวนี้มีอีกตัวนึงอยู่ตรงกลางฮะเห็นอยู่ วิ่งมาข้างหน้าป่ะ ข้างหน้าว่าเพื่อนได้เพื่อนโดนอีกแล้ว เพื่อนลมไม่หยุด ตายพอดีฮะโอเคเพื่อนโดน2เหรอ แล้วเรียบร้อยฆ่าได้หมดโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเซตในส่วนของแรปเตอร์นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวยมากซึ่งผมก็รอมานานซึ่งปืนแต่งมาได้โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ลองไปเล่นกันได้แล้วมี skin ที่สวยมากต้องจัดกันแล้วนะโอเควันนี้มาเล่นกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza เลยครับสำหรับวันนี้เอาไว้กันทุกคน สวัสดีครับ